นี้มวลน้ำที่อยู่ในพื้นที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยการระบายน้ำในจำนวนนี้ก็ถือว่าต้องใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ระบายได้ทันทีทันใด แต่เวลาน้ำที่จะไหลเนี่ยเวลาไหลจะต้องไหลลงลำน้ำถ้ามันเกินมันเอ่อมันท้นออกมา มันก็จะท่วมชาวนาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ ลองมาดูค่ะคุณผู้ชมคะ อย่างวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายพื้นที่นั้นได้รับผลกระทบค่ะ อย่างที่อำเภอพิมายนะคะ ตอนนี้เกษตรกรต้องเร่งเก็บข้าวหนีน้ำค่ะ เกษตรกรในตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาต้องจ้างแรงงานในพื้นที่ ลงเกี่ยวข้าวจมน้ำขึ้นเรือท้องแบนหลังปริมาณน้ำจากลำน้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะ ส่งผลให้ปริมาณน้ำเอ่อเข้าท่วมนาสูงกว่า หนึ่ง เมตรกว่า สามร้อย ไร่ชาวนาบอกนะคะว่าลงทุนปลูกข้าวนาปีจำนวน สิบ ไร่ ปลูกข้าวติดกับลำน้ำมูล
เยอะอยู่ครับ
แต่หลังจากปริมาณน้ำในลำน้ำมูลสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำล้นตลิ่งนะคะ
ผมก็ไม่อยากให้มันเข้าดอก
แล้วก็เอ่อเข้าท่วมนาข้าวที่กำลังจะเก็บเกี่ยว ซึ่งก็ได้รับความเสียหาย หากปล่อยทิ้งไว้จะได้รับความเสียหายทั้งหมด และก็ไม่คิดว่าปีนี้นะคะ จะมีน้ำไหลหลากมาจำนวนมาก แล้วก็เอ่อเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว เกษตรกรบอกว่าตั้งตัวไม่ทันค่ะ
ทำไมถึงรีบเกี่ยวก่อนล่ะครับ
นะก็กลัวน้ำจะมารอบสองครับ
อืมแต่ตอนนี้คือ
ตอนนี้จ้างคนเกี่ยวก่อนครับ
อืม นี่คือมันเสียหายบ้างไหมครับ
นะก็กำลังจะเสียหายครับ
อ๋อ นี่คือในรอบกี่ปีที่เราไม่เคยเจอน้ำท่วม
ตั้งแต่ปีห้าสามครับ
อ๋อคือสิบปีเพิ่งมาเจอ
ครับ <laughs> ปีห้าสาม
ก็เลยกลัวผลผลิตเสียหายใช่ไหมครับ
ครับกลัวจะเสียหายครับก็เลย
ทั้งนี้นะคะปริมาณน้ำในลำน้ำมูลยังเพิ่มสูงขึ้นทุกวันค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดเขื่อนพิมายยังเร่งเดินเครื่องผลักดันน้ำเหนือออกมานะคะ ลงสู่ลำน้ำมูล เพื่อป้องกันน้ำเอ่อท่วมพื้นที่เศรษฐกิจอำเภอพิมาย และเขตโบราณสถานในพื้นที่ จึงส่งผลให้หลายพื้นที่ท้ายเขื่อนได้รับผลกระทบอย่างหนักอยู่ในขณะนี้นะคะ ส่วนสถานการณ์น้ำในลำตะคลองช่วงที่ผ่านมาค่ะ ชุมชนเมืองเขตเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมาก็พบว่าน้ำลำตะคองนั้นได้ล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมชุมชนในเขตเทศบาลนครราชสีมาแล้วหลายจุดเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะชุมชนมิตรภาพซอยสี่มีน้ำท่วมพื้นผิวจราจรทางชุมชนนะคะเขาก็ตอนนี้เขาบอกว่าท่วมสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร บ้านเรือนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย หลังคาเรือนได้รับผลกระทบ ขณะที่น้ำที่หลากเข้าไปนะคะ ก็ยังท่วมบ้านเรือนไปอีกกว่า ยี่สิบ หลัง ทางด้านของเทศบาลนครราชสีมาต้องปักธงแดงค่ะ บริเวณสะพานข้ามลำน้ำลำตะคลองปากทางเข้าชุมชน มิตรภาพซอยสี่ เร่งให้ชาวบ้านอพยพทรัพย์สินขึ้นที่สูง ขณะที่กำลังทหารจากกองทัพภาคที่สอง ได้เร่งกรอกกระสอบทรายแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนำไปวางเป็นแนวกั้นป้องกันน้ำทะลักเข้าบ้านตัวเองค่ะ
ตอนนี้กำลังติดตามเส้นทางของพายุโซเดลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ถึงไหนแล้ว แล้วจะกระทบกับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
พายุลูกนี้ยังอยู่ทะเลจีนใต้แต่อีกไม่กี่วันก็จะถึงเราแล้วนะคะในช่วงของวันอาทิตย์นี้
มาแน่ใช่ไหมคะ
มาแน่แต่ที่มาแน่ๆในเวลานี้คืออากาศเย็นนะคะหลายพื้นที่อากาศเย็นแล้วอาจจะมีการวางแผนไปท่องเที่ยวด้วยแล้วนะคะในช่วงตลอดสุดสัปดาห์นี้ดิฉันมีข้อมูลดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับพื้นที่นะคะที่จะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของอากาศหนาวก็มีหลายพื้นที่เหมือนกันค่ะแต่อย่างน้อยวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าหลายพื้นที่นั้นนะคะอาจจะได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วละค่ะลองมาดูกันค่ะว่าตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะประเมินด้วยนะคะว่าการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนั้นนะคะก็ต้องดูจากหลายพื้นที่หลายข้อมูลเหมือนกันค่ะแต่จากที่ประกาศเมื่อวานนี้นะคะดูจากพื้นที่ของ
ค่ะ
อากาศเย็นและก็ดูจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยที่ระดับความสูงหนึ่งร้อยเมตรถึงความสูงสามร้อย สามพันห้าร้อย เมตรได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะทางด้านของลมระดับบนที่ความสูง ห้าพัน เมตรขึ้นไปก็ได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตกประกอบกับอุณหภูมิต่ำสุดนะคะในช่วงเช้าตอนบนของไทยนั้นลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นค่ะขณะเดียวกันนั้นยังมีความกดอากาศนะคะสูงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกด้วยนี่ก็เป็นเกณฑ์บางส่วนที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าสิ่งนี้แหละค่ะคือการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้เองค่ะดูกันก่อนเลยค่ะว่าเช้านี้อุณหภูมิต่ำสุดนะคะที่ภาคเหนือเป็นเท่าไหร่กันบ้างนะคะมาดูกันที่ภาคเหนือค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะขณะที่ภาคอีสานอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ สิบหก องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ทางภาคกลางค่ะก็อยู่แถวๆจังหวัดกาญจนบุรี ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกนะคะที่สระแก้วจันทบุรี ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงากระบี่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะสำหรับช่วงที่หนาวที่สุดของปีนี้นะคะจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมนะคะไปจนถึงปลายมกราคมปีหน้าเลยนะคะบริเวณยอดดอยยอดภูและก็บริเวณเทือกเขานั้นจะมีอากาศหนาวจัดและก็มีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ส่วนใครถามว่าจังหวัดไหนหนาวที่สุดวันนี้มีคำตอบค่ะเพราะว่าหลายจังหวัดนั้นก็มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวส่วนอากาศที่จะหนาวเย็นที่สุดในช่วงเวลาของฤดูหนาวในตลอดช่วงนี้ก็คือเป็นโอกาสที่จะอยู่ในจังหวัดน่านพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนสกลนครนครพนมนะคะรวมถึงจังหวัดเลยจังหวัดเหล่านี้นะคะต้องเฝ้าจับตาเลยค่ะใครจะไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวจังหวัดเหล่านี้แหละค่ะเป็นจังหวัดที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวค่อนข้างมากส่วนพื้นที่ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังค่ะเพราะว่าอาจจะมีพายุหมุนเขตร้อนฝนตกสะสมจำนวนมากนะคะรวมถึงน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งนะคะแล้วทุกพื้นที่ก็มีโอกาสนะคะเกิดฝนตกชุกหนาแน่นในช่วงตั้งแต่ปลายปีไปจนถึงต้นปีหน้าอีกด้วยนะคะส่วนพายุไต้ฝุ่นโซเดลวันนี้นะคะตอนนี้อยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวไปนะคะทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆก็คาดว่าในช่วงของวันอาทิตย์และก็วันจันทร์นี้นะคะจะเข้าใกล้กับ ชายฝั่งประเทศเวียดนามนะคะซึ่งในช่วงนั้นก็อาจจะทำให้พื้นที่ทางด้านของตะวันออกตอนล่างของภาคอีสานนั้นมีฝนนะคะเกิดขึ้นค่ะหลายคนนะคะที่เร่งระบายน้ำก็ต้องเตรียมพร้อมอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะตอนนี้ต้องเฝ้าระวังเลยละค่ะเพราะว่ามวลน้ำอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ก็ยังระบายไปไม่หมดถ้าฝนก้อนนี้มานะคะก็อาจจะสมทบในพื้นที่อาจจะยืดระยะเวลาอีกนานเหมือนกันนะคะกว่าจะระบายไปทั้งหมด
ค่ะคุณผู้ชมของเราแฟนประจำเลยคุณแทนกุลวงศ์รายงานมาบอกว่าอุดรธานีหนาวแล้วนะคะตอนนี้พื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยค่ะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันก็อิจฉาคนที่วางแผนไปเที่ยวกันแต่ว่าปีนี้เขาว่ากันว่าจะหนาวจัดเลยนะคุณนิตยาจริงหรือเปล่า
ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะว่าอากาศนั้นแปรปรวนประกอบกับช่วงนี้ฝนนั้นยืดยาวเหลือเกินปกติฝนหมดไปแล้วนะคะตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมแต่ปีนี้เนี่ยหนาวมาเร็วนะคะแล้วก็หนาวค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์อ้าวสำหรับใครที่จะไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะใครที่มีแผนที่อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะตลอดสุดสัปดาห์นี้วันนี้วันหยุดแล้วนะคะตลอดสามวันนี้อยากจะไปเที่ยวไหนดิฉันเช็คจากกรมขนส่งเขาบอกว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดที่จะไปขึ้นรถที่บขสน่ะค่อนข้างน้อย
ค่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่าคนคิดว่าอยากจะขับรถไปเที่ยวเป็นส่วนใหญ่
อ้าวสะดวกสบายถ้าหากว่ามีกำลังในการขับรถนะคือไปด้วยกันกับครอบครัวเนี่ยมันสะดวกสบายจะแวะไหนก็ได้
ค่ะ อา ค่ะ แล้วมันหยุดหลายวันไง บางคนก็บอกว่าอยากจะขับรถช่วงกลางคืน มันสะดวกดีสบายดี อากาศเย็นด้วยเนี่ยนะคะโล่ง
โล่งๆโล่งๆ
ๆ
ใช่ค่ะแล้วแต่บุคคลด้วยนะคะเพราะว่าการขับรถแบบกลางวันและก็กลางคืนนั้นมีข้อเสียข้อดีแตกต่างกันด้วยลองมาดูกันค่ะข้อดีข้อเสียนะคะของการขับรถกลางวันนะคะกลางคืนต้องมาดูกันค่ะสำหรับการขับรถนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าใครนะคะที่ชอบขับรถนะคะในช่วงเวลากลางวันนั้นข้อดีก็คือว่าแสงสว่างชัดเจนนะคะแม้ว่าจะหลงทางขับไปก็สามารถผ่อนคลายสายตาได้บ้างหรือจะแวะร้านอาหารแล้วก็อู่ซ่อมรถได้ง่ายหากรถเสียนะคะส่วนข้อเสียขับกลางวันบางคนอาจจะรู้สึกว่าร้อนเพราะว่าฟิล์มติดกระจกนั้นนะคะอาจจะไม่ค่อยจะดีนักบางครั้งอาจหลับในได้โดยเฉพาะนะคะในทางตรงก็มีความเสี่ยงในการหลับในค่ะส่วนการขับรถไปเที่ยวกลางคืนข้อดีก็อากาศเย็นแล้วค่ะรถน้อยสำหรับข้อเสียก็จะทำให้ใช้สมาธิแล้วก็ใช้สายตามากค่ะเพราะว่าแสงสว่างนั้นมีไม่มากพออย่างที่ เวลาเกิดอุบัติเหตุรถฉุกเฉินเนี่ยอู่ซ่อมรถก็มักจะปิดนะคะในช่วงเวลากลางคืนค่ะแล้วก็เวลาขับรถกลางคืนเนี่ยก็จะรู้สึกง่วงนะคะข้อหนึ่งก็คือว่าเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของถนนลื่นแล้วก็ฝนตกนี่แหละค่ะมีความเสี่ยงนะคะส่วนผู้ที่ขับขี่รถยนต์กลางวันจริงๆแล้วนะคะต้องบอกว่าต้องเป็นคนใจเย็นๆด้วยนะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่ใช้ชีวิตกลางวันนะคะแล้วก็นอนกลางคืนเพราะว่าหากเป็นคนที่นอนนะคะในช่วงเวลาที่ ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้านอนในช่วงของเวลาที่ไม่ใช่เวลาของตนเองเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกง่วงได้นะคะ
อืม มันจะเพลียง่วงซึม
อืม
อันนี้ก็จะส่งผลชัดเจนเวลาขับรถเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะใครที่เป็นผู้ที่ขับรถในเวลากลางคืนก็ต้องอดหลับอดนอนนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าใครที่อดหลับอดนอนในตอนกลางคืนที่ไม่ง่วงก็ขับได้นะคะแต่ว่าเวลาขับกลางคืนนั้นต้องมีสตินะคะตลอดเวลาด้วยค่ะสายตาก็ต้องดีแล้วก็คุ้นชินกับเส้นทางนะคะอันนี้ต้องเลือกกันก่อนว่าใครคุ้นชินแบบไหนชอบไปกลางคืนก็ต้องรู้ว่าตัวเองเหมาะและถนัดหรือเปล่าสายตาดีไหม
ค่ะดิฉันเลือกกลางวันนะคะเพราะว่ามีข้อหนึ่งบอกว่าถ้าหลงยังพอคลำได้ส่วนใหญ่ จี พี เอส ไม่ช่วยอะไรดิฉันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคนที่มีรถตั้งแต่สิบปีขึ้นไปดิฉันว่าแนะนำขับรถกลางวันดีกว่านะคะอู่ซ่อมรถเปิดกลางวันค่ะ
ค่ะ
ค่ะยังไงก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนอย่าฝืนแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอก่อนสตาร์ทรถเนี่ยค่ะนอนให้เต็มอิ่มนอนที่เพียงพอไม่ว่าจะขับกลางคืนหรือว่ากลางวันก็ตามแต่นะคะขอบคุณค่ะคุณนิตยาคะ
อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเป็นประเด็นที่เราต้องจับตากันต่อนะคะนอกเหนือ
ตอนนี้ ค่ะเชิญค่ะ